ตอนเรียนขอ เพื่อนแล้วเขากัดเลย ออกตัวแรงก่อนเลยใช่ไหม
นิดนึงนะครับ พี่
ขอโทษ
ติดปะ
พ่อแม่ของคุณน้องเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะออกให้นะขออินสแป๊บ
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่คือ insert ฉันด้วยเหรอ
นางเอกของเรื่องไง
ความรักมันเป็นอะไรที่ห้ามกันไม่ได้นะครับ
เอาเลยเช่น
ว้าวว้าวว้าว
ขอบคุณนะครับ
พร้อมไหมจ๊ะ ช่างภาพ
อมหาไปครับ
ไปนะคะ อ่ะ รักกันจนวันตาย ภาพยนตร์แนวดราม่าโอ้โหเป็นยังไงคะเรื่องนี้
ครับ
อ่ะ
พี่ต้นนำเลยครับ
ได้เลย
<laughs> พุ่งกลับเลยครับพุ่งกลับ
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานธนาคารสองคนนะเขาช่วยกันขโมยเงินจากบัญชีคนตายออกมาครับ
ก็คือลักขโมยถูกไหมคะ
ลักขโมยครับลักขโมยลักขโมยวันที่ตายแล้ว
อ๋อ มันมีปมอะไรคะ
เส้นเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่เคนที่เป็นคุณพ่อใช่ไหมครับคราวนี้คุณพ่อเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่ต้องอยากได้เงินเพราะว่าจะไปส่งลูกเรียนโรงเรียน international ใช่ไหมก็มีเรื่องความต้องการเงินด้วยริวก็มีความต้องการเงินอีกแบบหนึ่งสองคนนี้เขาได้ไปพบช่องในการที่จะสามารถจะเอาเงินจากบัญชีของคนตายในธนาคารออกมาใช้ได้ก็เลยรู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะ ไปใช้เงินก้อนนี้ครับ
พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเลือกเส้นเรื่องนี้ค่ะมาเผยแพร่ณตอนนี้มาจากไหนคะ
คือจริงๆมันเริ่มต้นจากที่ผมได้คุยกับเพื่อนผมมาเขาเป็นผอ.อยู่ปปง เขามา <laughs> เรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับแล้วก็จริงๆเรื่องนี้มันคุยกันมา2 ปีแล้วนะครับแล้วก็ปปงเขาเพื่อนผมเขาบอกว่าเนี่ยมันมีบัญชีแบบที่ไม่เคลื่อนไหวบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวหมายถึงว่าบัญชีปกตินี่แหละที่มันมีไม่มีเงินเข้าเงินออกไอ้บัญชีพวกนี้มันจะถูกล็อกไว้ซึ่งจริงๆมันมีจำนวนมากเลยนะครับมันเป็นหมื่นล้านนะฮะในระบบคราวนี้เงินมันเยอะมากก็เลยมีคนที่อยากจะไปขโมยเงินก้อนนี้ออกมาใช้จริงๆอันนี้หมายถึงจุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องจริง เรื่องจริงที่มีคนจะทำแต่คราวนี้พอมันเป็นหนังผมก็ develop ไป ก็เอาปมเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเนี่ยที่อยากส่งลูกเรียนโรงเรียน international มาใช้ด้วยครับ
พูดถึง casting หน่อยค่ะแต่ละคนค่ะแต่ละท่านได้มายังไงคะ
การนี้ผมก็ต้องไปชวนพี่ๆสองคนนี้เขามาเล่นนะฮะนึกถึงเขาครับผมรู้สึกว่าอย่างในเรื่องเนี่ย มันเป็นคุณพ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อที่เป็นคนที่ nice มากน่ารักรักลูก Family Man จะนึกถึงใครไปไม่ได้ก็ต้อง คุณเคน
อ๋อนึกว่าพูดถึงผม
อันนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้เหมือนกันพี่ฮิวโก้เหมือนกัน
เล็กเขาก็ได้ฮะ
เออ
เล็กเขาเป็นแนวเท่ๆอย่างที่ชวนเล็กก็คือเพราะรู้สึกว่าเราได้เห็นเล็กในอีกบทบาทหนึ่งในอีกแบบหนึ่งเขาเป็นคนเหมือนกับเท่ๆมีความเป็น
ค่ะ
artist อยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่าแววตาเขามีความลึกลับ เหมาะกับตัวละครตัวนี้นะครับ ที่สองคนนี้ส
ส่วนน้องริว
่วนพี่ริวเนี่ยคือรู้สึกว่านึกถึงวัยรุ่นความสนุกสนานเฮฮานะครับความกวนความมันเนี่ยผมรู้สึกว่าริวน่าจะเหมาะแล้วก็เป็น buddy ที่ดีสำหรับเคนกับริวนี่อยู่ด้วยกันสนุกมากครับ
พี่เคนคะพอได้มาร่วมงานกับผู้กำกับเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ เป็นผู้กำกับในหนึ่งในผู้กำกับในดวงใจครับ
ค่ะ
ใช่อยากร่วมงานกับพี่ต้นมานานแล้วแต่จริงๆก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร48แล้วอะเอาจริงคิดว่าจะไม่มีโอกาสแล้วไง
เออ
เขาเอ๊ะโอกาสเราอาจจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็โอกาสมาถึงครับดีใจมากครับได้ร่วมงานครับ
ค่ะ บทนี้มันท้าทายไงบ้างพี่เคน
ตัวละคร คือมีจุดเปลี่ยนเยอะเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการตลอดเรื่องจากผู้ชายที่เหมือนกับว่าอย่างที่พี่ต้นบอก
ค่ะ
เป็นคนดีคน nice ไม่เคยทำอะไรผิดเลยแต่ว่ามีภาวะที่บีบคั้นให้เขาต้องทำอะไรบางอย่าง
อ่ะ อืม
ก็เหมือนกับว่าค่อยๆจากเหมือนเป็นผ้าขาวก็ค่อยๆแบบว่าขุ่นมัวไปเรื่อยๆจนมันแบบ ถอยหลังกลับมาเป็นผ้าขาวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีพัฒนาการตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เออฮะเออส่วนริวละลูก
ครับ
กับบทบาทนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นพนักงานธนาคารธรรมดาครับแล้วก็เพิ่งจบใหม่ แล้วก็มีเหตุต้องใช้เงินนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเราก็ต้องแบบ
เออ
วางให้เขาช่วยเราหน่อย
แต่ดูเหมือน
แล้วเราก็ดำเนินการด้วยกัน
อ
แต่ดูเหืมือนใน
ม
teaser เหมือนแบบเราเป็นตัวยุยงพี่เคนนะคะ
อืมไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ผมอาจจะยุยงครับแต่ว่าถ้าไปต่อไม่ไปต่อก็อยู่ที่เขานะครับ
อ่า
อ่า เออจะโบยให้ได้เลย
ก็คือไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ก่อไว้
เออไม่รับผิดชอบเลย
เออฝั่งพี่เล็กล่ะคะเออ
เพราะฝั่งผมอะครับผมก็คือผลพวงของการตัดสินใจเหล่านี้ครับ
อืม
คือเขาเป็นพนักงานธนาคารกันอยู่ดีๆแล้วการตัดสินใจบางอย่างทำให้เขาต้องมา พบกับคนจากอีกโลกหนึ่งเลยครับก็คือน่าจะเป็นโลกใต้ดิน
อืม
อืม
ในบทบาทนี้มันท้าทายไงบ้างคะพี่เล็กคะ
ไม่ท้าทายเลยครับผมเล่นเป็นตัวเองธรรมชาติมาก
เป็นคนดีใช่ไหมคะ
เมื่อกี้บอกพี่ชายอบอุ่นอยู่เลย
ผมบางทีผมไม่รู้ว่าสั่งคัดหรือยังผมก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับครับ
เออ
โหดเหี้ยมนิ่งซีเรียสหนักแน่นครับ
อืม
ครับผม
อ่ะในทั้งสามคนนี้มีใครดีสุดไหมคะ
ดีสุดนะฮะ
ดีสุดมีไหม
โอ้โห
ผู้กำกับ
เป็นผู้กำกับด้วย
ผู้กำกับก็เป็นคนดีนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ครับผู้กำกับเป็นคนดีครับ
ก็แบบเป็นคนดี
แต่ว่าเรื่องราวที่จะแฟนๆจะได้รับชมนี่คือแบบเข้มข้นสุดๆแน่นอน
เข้มข้นเลยครับเข้มข้นแล้วก็จะได้เห็นทั้ง3คนในอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่น่าจะเคยเห็นจากเรื่องอื่นมาก่อน ครับ
ในความคาดหวังของต้นเองค่ะรู้สึกว่าอยากคาดหวังกับเรื่องนี้ไปถึงจุดไหนคะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคนนะฮะคือเรื่องบัญชีเนี่ยผมเชื่อว่าใครๆก็สามารถจะเจอเหตุการณ์เหล่านี้ได้แล้วก็ผมว่ามัน relate กับชีวิตของทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบัญชีมันยังมีเรื่องของครอบครัวมีเรื่องของสังคมที่เรากำลังพูดเรื่องเทคโนโลยีที่เราจะเข้ามาแทนที่คนด้วยมีหลายๆประเด็นในการที่เราพูดในหนังหรือแม้กระทั่งการเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมของการ ชนชั้นกลางที่เราต้องส่งลูกแบบ สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกๆของเราเนี่ยผมว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรายจ่ายส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกว่ามันต้องทำให้ดีที่สุดและ พยายามที่สุดนะครับอันนี้คือหมายถึงว่ามันมีหลายๆประเด็นมากในหนังที่ผมรู้สึกว่าทุกๆคนน่าจะดูแล้วน่าจะ relate กันได้ครับ
มันมีฉาย ในประเทศไหนบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ฉาย 190 ประเทศ ทั่วโลกครับของ Netflix มันเป็น original content ด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ทุกที่ในประเทศในทุกที่ในโลก
เข้าไหน
14 ตุลาครับที่ Netflix ครับ ดูได้เลยครับอย่าลืม
ฝากนิดนึงทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้ผมว่าคืออย่างที่บอกครับว่าเรื่องราวก็ สามารถที่จะ relate ได้ประทับใจแน่นอนแล้วก็เข้มข้นแล้วก็อย่างที่บอกนะถ้าเป็นแฟนๆของทั้ง3คนนักแสดงเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ มีเสริมไหมลูก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เอาหน่อย
คนดีของ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เออ
เอาเลย
จะฝากเหมือน ฝากเหมือนละครแล้วกันคลาสสิกก็พี่ต้นได้ฝากไปแล้วนะครับแต่ก็เรื่องนี้หนังของเรามีทุกครบรสชาติให้ทุกคนได้ดูครับแล้วก็
ครับ โทษครับโทษครับอ๋อตกไป
มีโอเคครับรสชาติ
ก็ฝากเลยครับ14ครับ14ตุลาคมนี้14ตุลาคมนี้ก็รับรองว่าทุกคนมันแน่นอนแค่เปิด Netflix รอไว้เลย
เปิดร้อนแต่วันนี้เลย
14สิ
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นิดนึงครับ